สวัสดีค่ะ พี่รัตนะคะ วันนี้เรามา ลง โพสต์ขายใน Marketplace กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราชื่อสินค้าก่อนนะคะ ชื่อสินค้าของพี่เนี่ยคือตัวนี้ พี่ทำไว้สองตัวนะคะ เอาตัวแรกก่อน เรามา Spin ข้อความกันก่อน อเพื่อที่จะให้ได้หลายๆโพสต์นะคะ ตัวนี้เคยให้ลิงก์ไว้แล้วนะคะ ลองดูค่ะ กดตัวแรกนะคะ เลขหนึ่ง กดเขียน ปึ๊บ ของดีบอกว่าดี ปลั๊กสามเต้าหกยูบีรับประกันหนึ่งปี โอเค Copy ไปเลย แล้วไปไว้ในโน้ตเพจนะคะ ต่อไปหมายเลขสองปึ๊บ เอาใหม่ นี่ค่ะ สำเนา วาง หมายเลขสาม เขียน Copy ต้องมาดูในนี้นะว่ามันเหมือนกันเป๊ะเปล่า ของดีบอกต่อครับ อ่า ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย อ่า คราวนี้เอาตัวที่สอง ระดับหนึ่งก่อนปึ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องอัปเดตกัน เอาใหม่ ปลั๊กสามเต้าหก ยู เอส บี โอเค คัดลอก ระดับสอง สำเนา ระดับสาม Copy เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราได้แปดตัวที่ไม่เหมือนกันแล้วนะ อ่า คราวนี้เราเอาตัวนี้ ตัวที่เขาแปลงให้เราแล้วนี่แหละ อ่ะ เขียน เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ ลองระดับสาม อ่ะ สำเนา ระดับสองดูสิ โอ้โอ อันนี้เหมือนเดิมนะ เอ๊ะ เหมือนเดิมเปล่า หก ยู เอส บี ประกันหนึ่งปีใช้งานง่ายมาก อ๋อ ไม่เหมือนด้วย เอาได้อยู่ ก็อาจจะแปลงไปนิดๆหน่อยๆ โอเค อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ให้เป็นไอเดียกันนะคะ อ่า ต่อไป ต่อไป มาดูรูปนะคะ อ่า รูปตัวนี้เป็นไฟล์ฝากรูปนะคะ อ่า นี่เราเลือกไป ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็นวิธีโพสต์มือนะคะ แต่เพื่อให้มันเร็วขึ้น จากนั้นก็กำลังดำเนินการรับรหัสโค้ด เปลี่ยนตรงนี้เป็นลิงก์ตรงนะคะ คัดลอก แล้วเราก็ไปวางตรงนี้แหละ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเรามาโพสต์กันนะคะ สร้างรายการสินค้า สินค้าที่จะขาย เพิ่มรูปภาพ เราก็ไปเลือกมารูปภาพของเรา Copy มาเลย เสร็จแล้วก็วางนะคะ Open มาแล้ว จากนั้นก็ใส่ชื่อ เราก็ไปก๊อปชื่อเรามา ราคา ตรงนี้เราเขียนราคาไว้ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเก้า เราต้องการขายตัวปลั๊กพ่วงนะคะ เราใส่ราคาตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ หมวดหมู่นะคะ อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ เราเลือกตัวนี้ สภาพใหม่ แบรนด์ no brand ขนาดไม่บังคับ คำอธิบายไม่บังคับ แล้วก็ไม่ใส่ จังหวัด อ่ะ เราเปลี่ยนจังหวัดนะคะ อ่า ชลบุรีดูสิ โอเค คลิก จะต้องเลือกตัวที่เขาขึ้นให้นะคะ พิมพ์เองแล้วไม่ขึ้นให้เนี่ย แสดงว่าใช้ไม่ได้นะคะ ลงประกาศเป็นมีสินค้า ให้เลือกเป็นลงประกาศเป็นสินค้าชิ้นเดียวนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมต้องลงอย่างนี้นะคะ กดอัปเดตตรงนี้พอดีมันไม่ขึ้น อ่ะ กดปุ๊บ นี่เรียบร้อยแล้ว มันยังไม่โชว์หน้านี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน มันต้องเป็นสี่รายการนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รายการ ตัวนี้ล่าสุดนะคะ ตัวนี้ล่าสุดลองคลิกดูปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมคะ สามร้อยห้าสิบ บาทที่ชลบุรีนะคะ ถูกต้อง โอเค ไปโพสต์ตัวต่อไปเลย เพิ่มรูปภาพ แล้วก็เอารูปภาพตัวต่อไปของเรานะคะ ปึ๊บ Copy มาเลย วาง ปึ๊บ Open นะคะ ต่อไปชื่อสินค้าตัวที่สอง ราคา สามร้อยห้าสิบ ใครจะใส่เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาแก้ไขทีหลังก็ได้เหมือนกันนะ อ่า หมวดหมู่ โอเค สภาพใหม่ แบรนด์ no อ่ะ เราเลือกจังหวัดใหม่นะคะ เลือกเป็น อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ดูนะ ปทุมธานีมันจะไม่ขึ้นอ่ะ เห็นไหมคะ ปทุมธานี เนี่ย ใช้จังหวัดปทุมธานีคำนี้คือใช้ไม่ได้ รังสิตได้ไหม รังสิตก็ไม่ได้ เราไป อ่ะ กรุงเทพดูสิ อ่ะ กรุงเทพมหานครได้ ตึ๊บ ลงประกาศ อ่ะ เราลองมาดูตัวนี้นะคะ เราลงประกาศมีสินค้าตัวนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็กด โอเค อ่า คราวนี้ มันไม่โชว์ขึ้นทันทีเนาะ เอาใหม่ โอเค ขึ้นมาละ อ่า คราวนี้ให้ดูตัวแรกนะคะ ให้ดูตัว ตัวแรกเลยที่เราทำเข้าไปเนี่ย สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะคะ เราคลิกตรงนี้ แล้วคลิกคำว่าแก้ไขรายการสินค้า อันเนี้ยเราเปลี่ยนจังหวัดได้อยู่นะ อ่ะ สมมุติเราเปลี่ยนเป็นพระโขนงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะกดได้ตรงเนี้ย ถ้าเราลงประกาศเป็นสินค้าชิ้นเดียวนะคะ เราจะอัปเดตได้ ปึ๊บ ไม่เกี่ยว อ่ะ คราวนี้ตัวต่อไป อ่า ลองกดแก้ไข เห็นไหมคะ ไม่ให้เรากดนะ เนี่ย จะแก้ไขอะไรยังไง แล้วเขาก็ไม่ให้เรากดนะคะ เพราะตรงนี้เราลงประกาศเป็นมีสินค้า ประมาณว่าเรามีสินค้าหลายชิ้น เขาไม่ให้เราอัปเดตนะคะ แก้ไขตรงนี้เราแก้ไขยังไงนะคะ สมมติเพื่อนๆทำไปแล้วล่ะนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการคือให้เราเข้าไปแก้ไขใน มือถือนะคะ เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้ดูนะ สังเกตนะคะ เมื่อกี้มันไม่สามารถที่จะกดอัปเดตได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวจะไปแก้ไขในมือถือมันกดไม่ได้ทำไมเนาะ หรือต้องตรวจสอบรายการก่อน ลองกดแก้ไขราคาดูสิ แก้ไขราคาเป็นสามร้อยห้าสิบ เนี่ยไม่ให้อัปเดตอะไรเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะ รอให้เขาอนุมัติก่อน รอให้เขาตรวจสอบรายการนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองไปแก้ในมือถือกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุก ทุกครั้งที่ลงรายการเนี่ย เอ่อ ให้ใส่ว่าสินค้าชิ้นเดียวนะคะ อ่า ลอง อ่า เมื่อกี้เราลงไปสองตัวแล้วเนาะ อ่า ลองลงอีกตัวหนึ่ง อ่ะ เพิ่มรูปภาพ ไปเลือกมารูปที่สาม ทำรูปไว้แล้วก็ฝากไฟล์ไว้ที่เดียวเลยอะค่ะ จะสะดวกนะคะ ชื่อ อ่า ชื่อที่สามปึ๊บ อ่ะ สมมติเราใส่สี่ห้าเก้าไปนะคะ ลองดูหมวดหมู่นี้มั่งสิ เพราะคนที่เขาค้นหาเนี่ย เขาค้นหาอะไรรถยนต์เขาก็อาจจะสนใจปลั๊กเราได้นะ แบรนด์โน มีสินค้าเป็นติ๊กสินค้าชิ้นเดียวนะคะ กรุงเทพเราไม่เอาแล้ว เราไปที่อื่นบ้าง ที่ไหนดีเนาะ อืม อยุธยาดูสิได้ไหม ไม่ได้ เอ่อ บุรีรัมย์ ไม่ได้ สงขลา โอเค ตรงนี้เนี่ยแนะนำนะคะ แนะนำว่า ตำแหน่งที่ตั้งตัวไหนได้เนี่ย ให้ไปก๊อป ก๊อปปี้ แล้วไปวางไว้สักที่หนึ่งในโน้ตก็ได้นะคะ แล้วพอจะใส่เนี่ย เราก็ก๊อปปี้จากตรงนั้นมาใส่ จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์กันบ่อยๆ เพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยพิมพ์ไปก็คือไม่เจอ อาจจะต้องพิมพ์อำเภอนะคะ อาจจะต้องพิมพ์อำเภอ ปกติในมือถือมันใส่ตัวรหัสไปรษณีย์ได้นะ อะลองดูซิได้ไหมนี่ อ่ะ ได้มั้ง ลองก่อนเนาะ กดอัปเดต เผยแพร่ โอเค อ่า ดูรายการสินค้า คือคลิก คลิกเลือกเพื่อจะให้มัน รีเฟรชอะ โอเค มาแล้ว ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เราไปแก้ไขดูซิ อยู่ไหนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมไม่ยอมให้ทำอะไรเลย เอาออกก่อน เดี๋ยวไปลองแก้ไขในมือถือนะคะ เพราะเขาอนุมัติแล้วอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะได้ไหม เพราะก่อนหน้านี้เราลองแก้ไขในมือถือแล้วมันได้นะคะ อืม สรุปว่าตัวมีตัวสินค้าแก้ไขไม่ได้นะคะ เอ่อ ไอช่องที่ว่า ลงประกาศเป็นมีสินค้านะคะ ในมือถือก็แก้ไม่ได้นะ แต่เราแก้ตัวเลขได้ ปึ๊บ ลองบันทึก โอเค อ่ะ ลองมา refresh ใหม่ นี่ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เราแก้ในมือถือนะ เราแก้ราคาเป็น สามร้อยห้าสิบ แก้ได้ แต่เราไม่สามารถที่จะแก้ เอ๊ะ เดี๋ยว ถ้าเราแก้จังหวัดเลยได้ไหมแป๊บหนึ่ง อ่า ตัวนี้ให้ดูก่อน มันเป็นกรุงเทพอยู่นะคะ จำรูปไว้นะ จำรูปไว้ อันนี้เราแก้ในคอมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเลือกเป็นมีสินค้า อันนี้จะลองมาแก้ในมือถือดูว่าแก้ได้ไหมนะคะ อ่า นคร อันนี้ละกัน บันทึก โอเค ได้แล้ว อ่ะ ลองกด refresh ดูนะคะ ตัวนี้นะ เมื่อกี้เป็นกรุงเทพนะคะ ตอนนี้พี่แก้ในมือถือแล้ว อ่ะ refresh ดูก่อน ตัวนี้นะคะ เนี่ย แก้ได้นะคะ ในมือถือนี่ เปลี่ยนเป็นพิษณุโลกแล้ว สรุปว่า ถ้าแก้ในคอมไม่ได้นะคะ ให้เข้าไปกดแก้ในมือถือ ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าจังหวัด แก้ในมือถือได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้เลือก เอ่อ สินค้าชิ้นเดียวตั้งแต่แรกนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ สำหรับสินค้าชิ้นเดียวที่เราต้องการที่จะลงหลายจังหวัดนะคะ รูปจะต้องแตกต่างกันนะคะ แล้วของพี่เนี่ย พี่ใช้วิธี เอ่อ สปิน ตัวชื่อสินค้าด้วย ก็คือไม่ซ้ำกันนะคะ ชื่อไม่ซ้ำกัน รูปไม่ซ้ำกัน จังหวัดไม่ซ้ำกันนะคะ เอ่อ เฟซนี้เป็นเฟซใหม่นะคะ เอ่อ ประมาณเดือนหนึ่งอะ คือสมัครแล้วประมาณเดือนหนึ่งถึงจะมี Marketplace ขึ้นมา แล้วพี่ก็ลงไปตอนแรกอะสามตัว เนี่ย แล้วก็ตอนนี้มาลงได้ คิดว่าน่าจะลงได้เรื่อยๆแล้วล่ะนะคะ เอ่อ ตัวนี้เป็นการลงมือนะคะ ลงมือแมนนวลเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทำได้นะ แต่ให้สะดวกที่สุดเนี่ยคือทำในคอมพิวเตอร์จะสะดวกกว่า ถามว่าถ้าทำในมือถือได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันนะ ถ้าทำในมือถือเนี่ย เอ่อ ตัวชื่อสินค้านะคะ Copy แล้วไปวางไว้ที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วพอตอนจะมาใส่ชื่อแล้วก็ Copy มาวาง ชื่อมาวาง มันจะได้เร็วหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างในคอมเนี่ยเราสามารถเปิดได้หลายๆหน้าจอ มันก็จะสะดวกกว่านะ เดี๋ยววันนี้จะลอง อ่า เอ่อ โดยใช้โปรแกรมดูนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าล่าสุดเนี่ยเราจะลงได้สักกี่ตัวนะคะ โอเคค่ะ